สวัสดีครับอยู่ในช่อง Theycallme pete นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวโมเดลรถกันอีกเช่นเคยเนาะซึ่งเจ้าโมเดลรถคันนี้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าโมเดลรถ Toyota Land Cruiser ใช่ไหมดูก่อน น่าจะใช่นะครับ น่าจะเป็น Toyota Land เอ้ยไม่ใช่ Land Cruiser อาจจะเป็น Tiger ก็ได้นะครับที่ผมไม่ชัวร์เหมือนกันแต่เป็น Toyota กระบะนะ ซึ่งคันนี้น่าจะหายากหายากมากนะครับ เพราะว่าหายากมากไม่พอแพงด้วย <laughs> แพงด้วย อันนี้ผมซื้อมาตอนที่คันนี้มันเซลล์นะ เพราะว่ามันแพงจริงๆ รถคันนี้โมเดลรถคันนี้นะ โอเคงั้นเราจะขอไม่พูดอะไรมากละกันเนาะ เราจะมาดูรายละเอียดของตัวโมเดลรถกันก่อนเลยละกันเนาะเอ้ยตัวไม่ใช่ตัวโมเดลรถ ตัว packaging <laughs> จะชอบเรียก packaging เป็นโมเดลรถตลอดเลยอะโอเคงั้นเราหยิบมาดู ซึ่งกล่องจะยาวกว่าธรรมดานะ อย่างพวกรถธรรมดาเนี่ย เรารีวิวกันมันก็จะยาวประมาณนี้ใช่ไหมนี่นะครับ นี่ปกติมันจะเป็นไซส์นี้ อันนี้คือยาวกว่านะ แล้วก็ผอมกว่าด้วย เอ้ย เท่ากันนะ แต่มันยาวกว่าเยอะเลย เพราะว่าตัวจริงคันนี้เป็นกระบะมันยาวกว่าอยู่แล้วนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คันนี้เป็น Tomica Limited Vintage Neo นะ เป็นอยู่ในเซ็ต Tomytec นะครับผม ก็จะเป็นเซ็ตตัวแพงของ Takara Tomy นั่นเองเนาะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค งั้นเราขอไม่พูดอะไรมากนะ มาดูกันเลย <laughs> พูดมาสองรอบแล้ว แล้วก็มีตัวรูปรถกระบะโตโยต้าคันนี้นะ น่าจะเป็นไทไทเกอร์หรือเปล่า หรือ Land Cruiser หรือ Mighty X <laughs> ไม่รู้เลยเพราะมันได้หลายรุ่นมากนะ ก็เป็นอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า แอล วี ขีด เอ็น สองห้าหก นะ เขียนตรงนี้มีเขียน เอส เอส อาร์ ด้วยอะแล้วก็เขียนว่ารถเป็นตัวปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ น่าจะ น่าจะใช่นะ ถือว่าเก่ามากนะครับ ปัจจุบันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ใช่ไหม ก็ประมาณ สามสิบ กว่าปีแล้วอะ <laughs> นะ ถ้าเป็นรถจริง สามสิบ กว่าปีแล้วอะนะ ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เป็นสีแดง จริงๆมีสองสีนะ คือแดงกับน้ำเงิน ซึ่งเดี๋ยวสีน้ำเงินเดี๋ยวเราซื้อมาทำรีวิวให้ท่านผู้ชมดูกันเนาะ เพราะว่าทอยจะซื้อมาทีละคันดีกว่า มันแพง มันแพงจริงคันนี้ ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้นะ ก็จะเขียนว่าถูกลิขสิทธิ์จากทางโตโยต้าแล้วนะ นี่ราคา อันนี้ที่คุณเห็นคุณผู้ชมเห็นนี่คือราคาก่อนเซลล์นะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ย นี่ก่อนเซลล์นะครับผม นี่ผมพูดก่อนนะ อันนี้คือราคาก่อนเซลล์ เห็นไหมมันแพงจริงคันแค่เนี้ย แพงมากนะ แต่ผมซื้อมาตอนเซลล์ไง ผมขอไม่พูดราคานะว่าซื้อมาเท่าไหร่ เพราะว่าช่วงโปรโมชั่นบางแต่ละเดือนแต่ละ week เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมพี่ซื้อมาราคานี้ แต่คนอื่นซื้อมาราคาคนราคาราคากัน เพราะว่าบางทีโปรโมชั่นเนี่ยมันให้มาแต่ละเดือนไม่เหมือนกันนะครับผม ผมเลยขอไม่พูดราคาแล้วกันนะ จริงๆจำไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> นะก็จะเป็นอย่างนี้เลย ตอนนี้ก็เขียนว่า แอล วี เอ็น สองห้าหก เหมือนกันนะ Toyota Hilux โฟร์ Wheel Drive Pickup นะครับผม นี่ข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้ ผลิตที่ประเทศจีนนะ นี่คันนี้แปลก ปกติผมซื้อมาชอบผลิตในเวียดนามกัน คันนี้ผลิตในจีนนะครับผม นี่ ซึ่งโมเดลรถคันนี้เดี๋ยวผมนี่เหมือนแกะเหมือนเดิมดีกว่าเนาะ โอเค สาม สอง หนึ่ง อ่า มาแล้วนะ ซึ่งตอนที่ผมแกะออกมาเนี่ย โมเดลรถคันนี้นะ มันเป็นตัวแพงใช่ไหม แกะออกมาเนี่ยข้างในนะ ปกติที่เราซื้อของพวกทาคาร่าโทมี่เนี่ย ก็จะเป็นเป็นถุงพลาสติกอยู่ข้างใน คันนี้แกะออกมานี่เป็นพลาสติกเลยนะครับผม มีเป็นพลาสติกคลุมทั้งกล่องเลย กล่องมันก็จะแข็งมากนะ เนี่ยตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะ ก็เนี่ยเป็นอย่างนี้เลย ก็มีพลาสติก แล้วก็มีแผ่นที่สองด้วยป้องกันแบบทั้งทั้งคันจริงๆ แล้วก็ข้างในก็จะมีพวกรายละเอียดของการป้องกันนะทุกอย่างเลยเนาะ ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีจริงๆนะครับสำหรับการป้องกัน โอเค อุ๊ย โอเค โมเดลกลับมาแล้วนะ เมื่อกี้มีเหตุอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับผม รีวิวมาหกปีแล้ว ไม่เคยทำโมเดลร่วงเลยจริง ไอ้นี่ครั้งแรกเลยที่แบบปัดแล้วตกโต๊ะ <laughs> มือเผลอไปโดนนะเมื่อกี้นี้ โอเค อือหือแล้วโดนคันแพงด้วยประเด็น นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวโมเดลรถคันนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีรายละเอียดของตัวไฟนะ มีโลโก้โตโยต้าตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็โฟน่าจะเป็นไฟเลี้ยวนะนั่นแหละนะครับ เป็นสีแดงแบบแดงสวยอะแดงอะแดงสวยอะนะ นี่ แล้วก็เมื่อเรามามองดูด้านข้างเนี่ย ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้เลย มีลวดลายของตัวรถนะ ยางเนี่ย ก็เดี๋ยวนะ ยางผมเดี๋ยว ยางน่าจะเป็นยางจริงๆนะครับผม หรือเป็นพลาสติกอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มามองดูด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้เลย เหมือนพวก Mighty X เลยเนาะ มองท้ายอะนะครับ แล้วก็ถ้าคนไหนมองดีๆเนี่ย ก็จะมีเขียนด้วยนะว่า เอส เอส อาร์ นะ คือหายากหรือเปล่านี้ไม่รู้หรือเป็นชื่อรุ่น อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเขียนว่า Toyota Hilux นะ ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้เลยด้านข้าง ด้านบนแดงสวยมากจริงคันนี้ นี่ แล้วก็ด้านล่าง ด้านล่างก็มีเขียนว่า Tomica นะ Tomy Toyota Hilux โฟร์ Wheel Pickup นะครับผม China นั่นเองเนาะ สเกลหนึ่งต่อหกสิบสี่ แต่กล่องเขียนว่าหนึ่งต่อหกสิบ <laughs> ไม่รู้เชื่อไหนก่อนแล้วเนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นอย่างนี้เลยนะสำหรับเจ้าตัวโมเดลคันนี้ เก็บรายละเอียดอะสวยจริงเพราะว่าอันเนี้ยรายละเอียดจะสมจริงแล้ว เพราะว่าตัวโมเดลรถคันนี้เนี่ยมันค่อนข้างแพงมีราคาสูงเนาะ มันเลยเป็นเซ็ตพรีเมียมสุดของโทมิก้าแหละ มันเลยก็ทำรายละเอียดแบบสุดโต่งเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ นี่ข้างใน ข้างในมีเก็บรายละเอียดคอนโซลด้วยนะ แต่กล้องมองไม่เห็นแน่นะครับ นี่ กล้องแบบมองเห็นยากเอาจริง คือข้างในแบบคอนโซลแต่คอนโซลเก็บรายละเอียดไม่ได้ดีมากหรอกนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายเล่าให้เห็นภาพแล้วกัน คือรถจริงคอนโซลมันจะมีพวกแบบรอยแบบโค้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็มีเหมือนกันนะ ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะสำหรับเจ้าโมเดลรถคันนี้ เมื่อกี้เนี่ยคือคือโมเดลรถคันนี้เนี่ยล้อมันลื่น เพราะว่ามันล้อมันแบบมันเร็วมากเห็นไหม นี่คือแบบแป๊บเดียวมันพุ่งเลย นะครับ เมื่อกี้มือผมปัดโดนมันเลยลื่นนะ มันลื่นมากนะสำหรับตัวล้อคันนี้ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนละกัน ถ้าคนไหนเนี่ยอยากให้ผมรีวิวโมเดลรถคันไหนนะ ก็สามารถ พิมพ์มาบอกได้เลยนะครับที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะ เพราะว่าคันไหนผมเห็นแล้วเนี่ย มันดูน่าสนใจน่าเอามาทำรีวิวเนี่ย ก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างแน่นอนเนาะ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว bye bye see you again next time.